นะโมตัสสะนะมะอาอุนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะมะอาอุ ขอให้พยานอันตรายต่างๆอย่าได้มาก้ำกายข้าพเจ้าด้วยเถิดสาธุสาธุผม YouTube ช่องนักบุญพเนจร เดินทางล่อนเล่พเนจรครับ ก็ตามอัตยภาพคาถาที่สุดไปคือคาถาขอพรพระพุทธเจ้าห้าพระองค์ขอพรพระคุณบิดามารดา อาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ท่านช่วยปกปักรักษาครับ เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรว่าคาถาบางคาถาจะสามารถสร้างศีลสติสมาธิได้ครับคาถาบางคาถาจะสามารถป้องกันพยานอันตรายต่างๆได้ครับ เอาเป็นว่าก็เป็นความเชื่อของนักบุญพเนจรครับผมใครอยากลองเอาไปใช้ดูไปใช้ได้ครับสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนั่งสมาธิสักสิบห้านาทีตื่นเช้าขึ้นมาจิตใจของท่านจะแจ่มใสและปลอดโปร่งครับผมครับ ประเด็นที่เป็นข่าวอ่าประเด็นดังนะครับวิเคราะห์วิจารณ์ข่าวนักบุญพเนจรก็จะเอามาถ่ายทอดให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันนะครับ ก็รวบรวมการวิเคราะห์ข่าวมาแล้วก็มาวิเคราะห์ให้ ทุกคนได้รับชมรับฟังกันก็เอาความจริงมาวิเคราะห์กันแล้วครับด้วยเหตุผลและเป็นเรื่องจริงอะไรประมาณนี้นะครับผมครับ ประเด็นดังที่เป็นข่าวที่เกิดขึ้นที่อำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ก็เป็นภาคต่อมา ก็เพิ่งมีข่าวไปว่า มีการรับสารภาพของมือยิงที่ยิงเสี่ยตุ้มอ่ายิงเสี่ยตุ้มเสียชีวิตนะครับ ว่านำร่างของเสี่ยตุ้มเนี่ยขับรถกระบะไป ฝังไว้ที่บ่อดินอ่าแต่พอเป็นข่าวเสร็จปุ๊บก็ย้ายร่างของเสี่ยตุ้มเนี่ยไปมัดแท่งปูนทิ้งในทะเลเอาเป็นว่าพอเจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับเจ้าของคดีนี้นะครับ พร้อมกับอ่า ท่าน รองผบตรเนี่ยได้ลงพื้นที่ไปนะครับค้นหาโดยใช้เรือ ใช้เรือหลายลำออกค้นหา แต่ปรากฏว่าก็ไม่เจอร่างของเสี่ยตุ้มอยู่ดี คนเรือที่เป็นคนขับเรือพาร่างของเสี่ยตุ้มไปก็ได้บอกกับ ทางเจ้าหน้าที่นะครับ ถึงจุดที่เอาเสี่ยตุ้มไปทิ้งกลางทะเล แต่เป็นคนละเขตกับ ของอำเภอไชยาแต่หน้าน้ำทะเลมันกว้างครับทำไงได้ ก็คุณจินดาหลาภรรยาของเสี่ยตุ้มก็อยากได้ร่างของเสี่ยตุ้มคืนนะครับ จะเอามาทำประกอบพิธีทางศาสนาอะไรประมาณนี้ เอาเป็นว่าคดีนี้ จากการสืบสวนสอบสวนหรือจากไทม์ไลน์ข่าวมันก็วนไปวนมา โดยเป็นคำพูดของ คุณจินดาหลานะครับ เมียของเสี่ยตุ้มนั่นแหละ เอาเป็นว่าง่ายๆ เสี่ยตุ้มหรือนายโกศล ได้เสียน่าจะนะครับน่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่สองพฤษภาคม ตั้งแต่ไทม์ไลน์ที่ เมียของเสี่ยตุ้มเนี่ยออกไปไลฟ์สดนะครับที่มีคราบลงคราบเลือดที่อยู่จุดเกิดเหตุที่เสี่ยตุ้มไปนั่งดื่มกินครั้งสุดท้ายนะครับแล้วก็เข้าแจ้งความที่โรงพักอ่าที่อำเภอไชยานั่นแหละครับเอาเป็นว่าก็ตามคดีกันมาจนถึงจุดที่คนเรือพาไปชี้จุดนะครับคนที่ขับเรือที่บอกว่าได้นำร่างของเสี่ยตุ้มเนี่ยออกไปทิ้งที่กลางทะเลนะครับแต่เอาเป็นว่าก็จากการสืบค้นหาเนี่ยทางคุณจินดาหลาเนี่ยเมียของเสี่ยตุ้มเนี่ยก็ได้นำเรือออกไปทิ้งอวนนะครับทิ้งอวนลากอ่าทิ้งอวนลากไปก็คือเขาอธิบายว่าถ้ากระแสน้ำพัดตัวอวนไปเนี่ยมันจะไปติดอ่ามันจะไปติดร่างของเสี่ยตุ้มที่มัดกับแท่งปูนอะไรประมาณนี้ก็อาจจะเป็นไปได้ครับทั้งสองอย่างแต่ทีนี้จากความเป็นจริงเนี่ยมันไม่แน่ใจว่าตอนที่เจ้าหน้าที่สืบสวนสอบสวนเนี่ยทางผู้ต้องสงสัยนะครับแต่ยังไม่ได้ออกหมายจับอ่ายังไม่ได้ออกหมายจับก็คือยังไม่ได้เป็นผู้ต้องหานะครับกระบวนการนี้อะไรประมาณนี้จากผู้ต้องสงสัยเนี่ยคิดง่ายๆว่าผู้ต้องสงสัยเนี่ยยังไม่เปิดปากทั้งหมดนะครับข้อมูลที่มียังไม่เปิดปากทั้งหมดแต่บอกว่าเอาร่างของเสี่ยตุ้มเนี่ยมัดแท่งปูนอ่าทิ้งกลางทะเลแต่ทีนี้ถ้าเอาร่างเสี่ยตุ้มมัดแท่งปูนทิ้งกลางทะเลในพิกัดที่คนขับเรือนะครับวิ่งไปชี้ที่จุดนั้นนั้นคิดเป็นเหตุเป็นผลครับจะต้องเจอเพราะว่าอวนลากไปเรื่อยๆจะต้องติดเพราะว่าแท่งปูนเนี่ยมันคงไม่ขยับไปไหนอะไรประมาณนี้แต่มีเหตุผลที่สองที่จากไทม์ไลน์ที่เขาเคยทำก็คือเหตุผลนี้ก็คือคิดง่ายๆครับว่าอย่างเสี่ยตุ้มเนี่ยถ้าร่างเนี่ยโดนหั่นออกเป็นชิ้นๆแล้วทิ้งทะเลไปคิดว่ามันจะไม่ไปตามจุดหรือไงเพราะว่าทางผู้ต้องสงสัยเนี่ยยังไม่ได้พูด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรบางอย่างนะครับแต่จากไทม์ไลน์ข่าวเขาบอกว่าเขาเอามัดกับแท่งปูนนะครับมัดกับแท่งปูนแล้วก็ทิ้งลงทะเลอะไรประมาณนี้นะครับก็พยานหลักฐานที่มีอยู่ก็น่าจะครบแล้วตั้งแต่รถกระบะที่ใช้ขนร่างเสี่ยตุ้มนะครับแล้วก็ไทม์ไลน์ในที่เกิดเหตุแล้วก็มีคลิปของคุณจินดาหลาเมียเสี่ยตุ้มนี้ถ่ายเก็บไว้นะครับแต่ไทม์ไลน์ข่าวก็ได้บ่งบอกว่าการสืบสวนสอบสวนเนี่ยมันจะมีไทม์ไลน์เดิมนะครับที่มีการ ล้างแค้นของตระกูลอ่าทั้งสองตระกูลนะครับมันก็จะมีตระกูลยางอ้นตระกูลยางอ้นก็คือของเสี่ยตุ้มนะครับหรือนายโกศลอ่า อันอีกตระกูลหนึ่งก็จะเป็นตระกูลของเสี่ยสุรัตน์นะครับ หรือตระกูลเสวตสินอ่าเป็นตระกูล ของเสี่ยสุรัตน์ที่ตอนนี้ เป็นบุคคลต้องสงสัยแล้วก็ได้หลบหนีไปเนี่ยประมาณสิบวันแล้วนะครับ น่าจะไปพร้อมกับ ผู้ผู้หญิงคนสนิทอ่าหญิงสาวคนสนิท ที่คาดว่าจะร่วมอยู่ในขบวนการที่นำร่างของเสี่ยตุ้มเนี่ยออกไปทิ้งทะเลครับผมก็ประมาณการได้ทั้งสองอย่างครับว่ามันอาจจะเป็นไปได้เพราะว่าจากการสืบสวนสอบสวนของทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมีไทม์ไลน์คดีนี้เป็นคดีใหญ่ที่อำเภอไชยาที่สุราษฎร์ครับ เพราะว่ามันเป็นคดีที่เกี่ยวข้องกับผู้มีอิทธิพลแล้วก็มีผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะไรประมาณนี้เพราะว่าผลประโยชน์ที่มีอยู่เนี่ย ต้องเข้าใจด้วยว่ามันเป็นการค้าอาหารทะเลสด แล้วก็พอค้าอาหารทะเลสดเนี่ย มันก็จะมีผลประโยชน์ที่ คนเอาอาหารทะเลมาขายให้นะครับเอามาขายให้ แล้วก็ จากการเอามาขายให้เนี่ย ต้องเข้าใจด้วยว่า มันก็จะมีเม็ดเงินไหลเข้ามา แล้วก็อาจจะแย่งพื้นที่ทำมาหากินกันก็เป็นไปได้เพราะว่าทั้งสองตระกูลก็มีเรื่องราว ต่อเนื่องกันมา โดยตระกูล ยางอ้นเนี่ย ก็ได้เสียชีวิตไปสองคนนะครับเป็นพี่น้องอ่าเป็นพี่น้อง แล้วก็ตระกูลเสวตสินเนี่ยของเสี่ยสุรัตน์เนี่ย ก็เสียชีวิตไปจำนวนหลายคนครับ โดย มีหลายเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นอ่าตั้งแต่ ตระกูลเนี่ย โดนเอาไปทิ้งทะเลมั่งนะครับแล้วก็มีการ อ่ายิงสังหารนะครับแล้วก็ยอบรอบยิงกันอะไรประมาณนี้ และทั้งสองตระกูลเนี้ยก็ไม่เลิกลากันจนสุดท้ายต้องอ่านัดมา ดื่มน้ำสาบานอ่าดื่มน้ำสาบานพอดื่มน้ำสาบานเสร็จปุ๊บ มันก็มาสิ้นสุดที่เสี่ยโกศลนะครับ ก็เสี่ยโกศลก็โดนยิงเสียชีวิตอ่า โดยนายแน็ก แล้วก็รับสารภาพนะครับว่าขนร่างเสี่ยตุ้มไปไปฝังที่บ่อดิน แล้วก็เอาไปทิ้งทะเลอะไรประมาณนี้นะครับ ก็จากไทม์ไลน์ก็เป็น ทั้งสองตระกูลนะครับหรือว่าเลือดล้างตระกูล เพราะว่ามันมีข้อขัดแย้งจากผลประโยชน์มาตั้งแต่เริ่มต้นของตระกูลทั้งสองฝ่าย ไม่ว่าจะเป็น ยางอ้นเองหรือเสวตสินเอง แต่เสวตสินเนี่ย ของเสี่ยสุรัตน์เนี่ยตอนนี้เสี่ยสุรัตน์ก็ หลบหนีไปนะครับยังไม่เจอตัว แต่จากไทม์ไลน์ข่าวที่ไปสัมภาษณ์เมีย ของเสี่ยสุรัตน์ก็บอกว่า คือสามีเป็นคนดี ก็ไม่ได้ค่อยยุ่งกับใครอ่าแต่ก็มีลูกน้องอะไรประมาณนี้นะครับ ก็เป็นลักษณะของ คือถ้ามีลูกน้องหรือผู้ติดตามเนี่ยก็ถือว่าเรียกได้ว่ากว้างขวางเป็นผู้มีอิทธิพลและคนรู้จักมากอะไรประมาณนี้เพราะว่าเป็น คือเจ้าของแผงหอยนะครับรับซื้อหอยมันก็เป็นเรื่องปกติครับที่มันจะมี ผู้คนเนี่ย เข้ามาขายหอยแล้วก็เป็นที่รู้จักอ่าเป็นที่รู้จัก เป็นที่รู้จัก ใน ละแวกนั้นอะไรประมาณนี้ ไม่ว่าจะเป็นเสี่ยตุ้มเองหรือเสี่ยสุรัตน์เองนะครับ ก็เป็นเหตุเป็นผลครับ ทั้งสองฝ่ายเนี่ยอาจจะมีความแค้นในเรื่อง เก่า ของตระกูลมาเพราะว่า ฝ่ายของตระกูล เสวตสินเนี่ย เสียชีวิตไปหลายคนนะครับ แล้วก็มี ยางอ้นเนี่ย เสียชีวิตไปสองคนนะครับยางอ้นของเสี่ยโกศล แต่ทีนี้สุดท้ายไทม์ไลน์ทั้งหมดที่มันมาก็มีตัวละครก็คือนายโก้ นายโก้เนี่ยเป็นตัวละครที่เป็นคน อุ้มเสี่ยโกศล อ่าไปนะครับ ก็เป็นฝ่ายลูกหลานทางด้านของ ตระกูลเสวตสินนะครับ แล้วตอนนี้เสี่ยสุรัตน์เนี่ยก็เงียบหายไปโดยหลบหนีไป อาจจะที่ทางใดไม่แน่ใจนะครับแต่เจ้าหน้าที่ยังตามสืบสวนสอบสวนเพื่อตามตัวมา สืบสวนสอบสวน ว่าเกี่ยวข้องกับคดีหรือเปล่าอะไรประมาณนี้แต่คาดว่าน่าจะไปกับหญิงสาวคนสนิทนะครับ แต่ เมียของเสี่ยสุรัตน์เนี่ยบอกว่า สามีเขาอาจจะไม่เกี่ยว จากไทม์ไลน์ข่าวเนี่ยเขาเห็นว่า มานอนตอนเช้า มานอนวันนั้นนะครับ มานอนวันที่สามพฤษภาคม เสี่ยสุรัตน์เนี่ย มานอนที่บ้านเนี่ยวันที่สามพฤษภาคมแล้วก็หายออกไปเลยนะครับก็นานสิบวันแล้วประมาณนี้นะครับจนเมียของ เสี่ยสุรัตน์เนี่ย คุณ จนเมียของเสี่ยสุรัตน์เนี่ยออกมาปฏิเสธสังคมนะครับ ก็บอกว่าสามีเป็นไม่ใช่ผู้มีอิทธิพลอะไรประมาณนี้นะครับส่วนคุณจินดาหลานะครับเมียเสี่ยตุ้ม ก็ได้ออกมาพูดถึงไทม์ไลน์เวลานะครับแล้วก็ไลฟ์สดอะไรประมาณนี้แล้วก็เข้าแจ้งความ อ่า แล้วก็เขาเข้าใจว่า เสี่ยโกศลเนี่ย เสียชีวิตแล้วอะไรประมาณนี้แล้วก็เข้าใจว่าโดนเอาร่างไปทิ้งทะเล ก็สืบสวนสอบสวนมาก็หาร่างของเสี่ยโกศลไม่พบครับ แต่ทำยังไงได้เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ต้องสืบสวนสอบสวนเพราะว่า ข้อมูลบางอย่างเนี่ย ในคดีเนี่ยคดีดังคดีนี้นะครับคดีที่สุราษฎร์ ก็ มีหลายชีวิตครับ ไม่ว่าตระกูลเสวตสินและตระกูลยางอ้น ก็หลายชีวิตครับ รวมกันน่าน่าจะเกือบสิบชีวิต เอาเป็นว่าทั้งสองฝ่ายก็ คือ เหมือนมีปัญหากัน แต่เป็นเรื่องใดอาจจะเป็นเรื่องใหญ่ที่ให้อภัยกันไม่ได้อะไรประมาณนี้นะครับ เอาเป็นว่า เป็นเหตุและเป็นผลครับ สังคมก็ควรดูว่าเรื่องบางเรื่องเราควรจะปล่อยวางเรื่องบางเรื่องเราควรจะ ไม่ควรจะให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตอะไรประมาณนี้ แล้วก็คิดเป็นเหตุเป็นผลครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าของคดีเนี่ย ก็ตามสืบคดี ตามสืบคดี ไม่ลดละครับ เอาเป็นว่าทางรองผบตรนะครับ ก็ได้เข้าไปตรวจสอบ คิดเป็นเหตุเป็นผล การระงับ อารมณ์โมโหหรืออารมณ์โกรธการให้อภัยทาน สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วนะครับ โดยไม่ ถึงเลือดถึงเนื้อ ก็เป็นเรื่องที่ดีครับ สังคม ก็ควรมีแต่การให้อภัยครับ เอาเป็นว่าก็ ให้ทุกคนดูแลตัวเองครับ และป้องกันพยานอันตรายต่างๆ ให้กับตัวเองด้วยนะโมพุทธายะสาสุบังขอให้ความโชคดีและความดวงดีจงบังเกิดกับตัวท่านทั้งหลายที่ทำดีจงทำดีจงทำดีสาธุ